ผมจะมารีวิวแบบเป็นเสื้อผ้าครับ นี่ครับ เหมือนเสื้อผ้าเลยนะครับ นะครับ
กี่บาทคะ
5 บาทครับ อันนี้คือ ถุงชวนนะครับโคตรยาวนะครับ อันนี้ก็ เป็นอันแบบโคตรยาวมาก
ไหนเอามาทาบตัวหน่อยดิ ไหนมาวัดกับตัวหน่อยดิ
ครับมานะ
มันจะเป็นลายแบบไหนขอดูลายหน่อยค่ะ
เยอะอย่างนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวพับพา <laughs> มารีวิวตัวนี้อีก
ตรงนี้ครับตรงอย่างนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะ แล้วก็เอาวางไว้นี่นะครับ ก็อันนี้ต้องพับอย่างนี้ พับอย่างนี้แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็
รีวิวตัวนั้นต่อ
รีวิวเร็วตัวนี้โอ้โหสวยจังเลยค่ะ
เอาเป็นมันนู่นน่าเจ๋อกัน
กี่บาทคะกี่บาทคะ
เอาประภาพเจกาประ
1 บาท
บอภาพเตือบอภาพเตือ
ภาพเจกาเอาอีกก่อน
เอาโชว์กัน
อีกก่อนโชว์ก่อน
ก็5 บาทนะครับ
โชว์ดีๆกันต้องถือดีๆ
มารีวิวกันมารีวิวดีๆ
รีวิวดีๆ
5 บาทนะครับ นี่5 บาท200 บาทเลย ต้องพับแบบนี้
ไม่ต้องพับค่ะไม่ต้องพับค่ะ วางไว้เลยค่ะมารีวิวตัวอื่นต่อ
รีวิวตัวพูดต่อ
ครับ แล้วก็พับอย่างนี้แล้วก็ ตัวนี้เป็น เจ้าเห็น
เป็นไรอย่างบอกเลย
ชุดอวกาศนะครับ
ไหนขอดูหน่อยค่ะขอดูเนื้อผ้าหน่อยค่ะ
นะครับ
อือหือ
นุ่มมากเลยนะครับ นุ่มสมากเลย
หอมไหมคะ
หอมครับ แต่ยังหอมอยู่เลยครับ
ขอฝากคิดถึงแม่หมีหน่อยครับอีกอ่ะ
ฮึบ
จ้ะ ฝากคิดถึงแม่หมีด้วยได้ชุดใหม่อีกอ่ะบอกแม่หมีแล้ว
ฮึบ
หรือแม่หมีเปิดพอนะ จ้ะ บอกแม่หมีด้วยจ้าได้ชุดใหม่อีกอ่ะ
มาปิดคลิปเร็วมาปิดคลิปหน่อย
เข้าใจ
เนี่ย
น้องได้ชุดใหม่ครับแม่หมีเราบอกแม่หมีแล้ว
นี่ครับ ครับ
บอกแม่หมีกัน บอกก่อน
นี่ก็เป็น
เอาชุดเขียวกับรีวิวแม่หมีอ่ะชุด
เจ็ตไอเรียนะ มันใส่สบาย
มินเนี่ยนเขาเรียกว่ามินเนี่ยน
นี่
เอาชุดเขียวเอาชุดเขียวรีวิวแม่หมีกัน
ครับ เขาใส่นุ่มสบายแล้วนะครับ
เรามาปิดคลิป
เอาสีเขียวเอาสีเขียวนุ่มแม่หมีพอ
ปิดเครื่องนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับเรียงนี่
ขอบคุณครับ
กดยัง
กด ติ้ง